ห้า เช้าตู่เพราะว่าวันนี้นะทุกคนมีคนมันต้องมีคนนัดเวลาผมผิด <coughs> ทำให้ผมต้องตื่นเช้าอยู่คนเดียว ที่ง่วงมากเพราะนอนดึกเราต้องตื่นมา อัดเพลง แล้วก็มาถึงคนแรก เพราะว่าไม่มีใครมา เพราะว่า เขา เลื่อนหนึ่งชั่วโมง เจมส์สุ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันต้องอัดเพลงเที่ยงแต่ฉันมาถึงสตู สิบเอ็ดโมงแล้ว ทำไมไม่มารับ อ้าวสรุปยังไง ไม่เข้าใจพี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่า ไม่มีรับนี่ ก็ฉันถามพี่คนขับรถแล้วเขาบอกว่า เอ่อมีรับแค่นี้ครับแล้วก็ส่งสตูเลย แล้วฉันก็เลยได้มาถึงก่อนใครเขา คนที่อัดคนแรกยังมาไม่ถึงเลย Hi ดี เอ็ม ดี Land ทู ผมนี่ ตื่นเช้ามาก คิดถึงพี่เจใช่ไหมยิ้มก็คิดถึง ก็เลยได้มีเวลาไลฟ์กับทุกคน พูดคุยในยามเช้าตรู่ วัน ศุกร์ น่าจะมีคนมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนมาปุ๊บผมก็จะต้องไปแล้ว ครูสอนพิเศษใช่ ฟุกุสวัสดีฟุกุ ฟุกุมาช่วยหน่อยสิ ง่วงมาก ตายไม่ตื่นเลยอ่ะ ต้องมาอัดเสียงตอนเช้าเสียงยังไม่ตื่นเลย เพิ่งมาจะไปได้เหรอคือ ยังไม่ไปฮะถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีคุณครูหรือว่าคนอัดเพลงมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ต้องไปแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มายังเหลือเวลาตั้งหนึ่งชั่วโมง พี่ยิมชื่อวันนี้อัดเพลงกับใครบ้าง ความลับครับ อืม คือความลับเราจะมาบอกไม่ได้ ช่วงนี้ซ้อมหนักมาก ซ้อมแบบ ซ้อมร่าง พอเต้นเยอะมากวอร์มเสียงเรา เนซู เนซูช่วยด้วยเนซูไปจัดการซะ ไปปลุก เอ ไอ ให้ตื่นเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ตื่นกี่โมงวันนี้ตื่น เจ็ดโมง ห้าสิบ เกือบแปดโมงครับ เรื่องของมามียากมากทุกคนเตรียมพร้อมมาดูโชว์หรือยัง สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงไหมเอ่ยพี่จอบ โอ้ยคิดถึงช่างแต่งหน้าช่างทำผมจังเลยไม่ได้เจอทุกคนเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ซ้อมอย่างเดียวเจอกันอีกทีก็ วันที่สิบสามนี้เลย <coughs> ไม่มีพี่ๆน้องๆมาเล่นด้วยเลย พอมากเราดูยิมเต้นรู้ได้ไงว่ายิมเต้นหืม รู้ได้ไง <coughs> ก็เต้นแหละ เต้นน้อยมากบอกเลย Hi hi you are ซ้อมเยอะๆรอดู ต้องรอดูสนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากบอกเลย เพราะมากมูยิม หนูเนี่ยไปปลุก เอ ไอ ให้ตื่นเร็ว สิบเอ็ดโมงแล้วตื่นหรือยัง มองขึ้นมาบนดอยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเดินจากบนดอยลงมาที่สเตจเอง แอมสบายดี ว่างหิวข้าวยังครับคือผมตื่นเช้าเนี่ยผมเตรียมพร้อมเตรียมตัวทุกอย่างเพราะว่า ต้องอัดเพลงตัดที่นั่นแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นอีกยาวจนถึงเย็นไปวันนี้ไป สองสามที่ฮะแล้วก็ ก็เลยต้องเตรียมพร้อมพอสมควร เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลากินข้าว เราก็เลยต้องตื่นเช้า มาทำนู่นทำนี่แล้วก็กินข้าวกินข้าวเสร็จอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็เตรียม เตรียมเพลงที่ต้องอาบ สวัสดีครับคุณเจอ ฝากตามทีมให้หน่อยนะ ตอนนี้ มียิมอยู่ที่สตูอัดเพลงอยู่คนเดียวเพราะว่า เขาบอกว่าเขาเลื่อนไปตอนเที่ยงแล้ว แต่ว่าเขาส่งตารางให้ยิม มาถึงเที่ยง แต่รถมารับยิมสิบโมงครึ่งพายิมมาถึงสตูสิบเอ็ดโมง อ๋อ ตั้งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โอ้ยทำไมวันนี้ตื่นเช้าจัง คือว่า เป็นวันที่ ง่วงมาก ยิมกินข้าวกับอะไรเช้านี้ เป็นนี่นอนแล้วคือแบบ นอนไม่ได้ไง โอ้ยสอบแล้ว คือว่ามัน เงียบเหงาเหมือนมาแบบมาเปิดสตูตอนนี้ทุกคนยังไม่มาเลย ขอจิ้มข้างโอ้ อุ้ยใครเข้ามา สวัสดีครับพี่นิว วันนี้คุณโอเคไหมโอเค I'm okay เชื่อแล้วว่าเหงาอืม คือรู้สึกทุกคนไม่มีใครเลย ไม่มีใครอยู่มีตัวเราอยู่คนเดียว เออเราเปลี่ยนมุมไลน์บ้าง ยิมสิบโมงสี่สิบห้าอะไรสิบโมงสี่สิบห้าอะไร Morning ครับ อุ้ยพี่นิวตื่นเช้าอ่ะ โอ้ยสวัสดีครับตูน เฮ้ยมันมีแต่คนตื่นเช้าจังเลย อย่าหลับนะเงียบเกิน ดูดิ จะไม่ยิ้มกลัวได้ไงถ้าเกิดแบบ แบบมีคนลักพาตัวยิมทำไงเนี่ยเอออยู่แบบในตึกสี่ชั้นยิมอยู่ชั้นสองอาจจะแบบมีคนมา อัปเดตล่าสุดอะไรอัปเดตล่าสุดอะไร คุณมุกเข้ามาในนี้สิคุณมุก ออกไปอ่านไลน์ไม่ได้ พี่หญิงสวัสดีครับ ทำงานเช้าเหรอทุกคนวันนี้ ครูพีอยู่ไหนครูพี ครูพีมาคุยกันเดี๋ยวนี้ มาคุยกันเดี๋ยวนี้ ยิมถึงแล้ว มาสารภาพใจดี ทำไมยิมมา ถึงสตูก่อน ว่าที่ไลฟ์ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเพื่ออาจจะช่วยตามหลายๆคนมาได้ แม่ทำงานแต่เช้ายิมนอนยิมนอนไปกี่ชั่วโมงโอ้ยยิมก็นอนเยอะอยู่นะแต่ทำไมมันยังง่วงอยู่เลยเพราะว่ามันแบบวันอื่นนอนน้อย วันนี้ก็ถือว่า นอนประมาณตีหนึ่งนิดๆตื่นประมาณ เจ็ดโมงเกือบแปดโมง วันนี้ยิมอัดเพลงกี่เพลง spoil หน่อย เอ่อ ถ้ายิม spoil คง spoil แบบไม่ใช่ความจริง เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น เออวันนี้อาจจะมาช่วยคนอื่นอัดเพลงก็ได้ใช่ไหม เอออะไรก็เป็นไปได้ เงียบเหงาไหมทุกคน สวัสดีจ้า รอเชียร์นะครับซ้อมหนักสู้ๆนะขอบคุณครับพี่นาย มาดูด้วยนะครับวันที่ สิบสามมกราคมนี้นะครับ Hi Bird can do เยี่ยมมากเจอกันหลังซ้อม เจอกันอะไรหลังซ้อมใช่ใช่ใช่ คิดชื่ออยู่กันมั้ง ใช่อะไรเปเปอร์ไหนพูดมาสิ เบื่อใช่ไหม หนูเช้าไปนะ ยิมไม่ได้เช้าไปยิมขอฟ้อง ไดเคอร์เพิ่งกำลังจะตื่น อ่านไลน์อยู่ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็แล้วก็ รถมารับยิมเช้าไป ยิมก็เลยมาถึงก่อน บอกว่าต้อง ครับทุกคนเดี๋ยวผมออกไป ตอบไลน์คุยธุระแล้ว บ๊ายบายนะ อุ้ยน่ารักเกินไปปะเนี่ย